เปิดราคาที่ไทยแล้ว Vivo NEX 3 5G ในราคา 22,999 บาท ใช้ชิป Snapdragon 855 Plus ให้ RAM 8 GB กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล พร้อมรองรับ 5G เปิดราคาที่ไทยแล้ว Vivo NEX 3 5G ในราคา 22,999 บาท ใช้ชิป Snapdragon 855 Plus ให้ RAM 8 GB กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล พร้อมรองรับ 5G ก่อนหน้านี้ทาง Vivo ประเทศไทยได้นำ Smartphone เรือธงอย่าง Vivo NEX 3 เข้ามาทำตลาดที่บ้านเราแล้วครับ ล่าสุดก็ได้นำรุ่นท็อปอย่าง Vivo NEX 3 5G เข้ามาวางจำหน่ายเพิ่มเติมอีกรุ่นแล้วครับ และแน่นอนครับตามชื่อเลยครับ คือรองรับ 5G ในประเทศไทยด้วยครับ จึงสามารถใช้ 5G ได้ทันที แต่ตอนนี้ยังไม่มีการระบุว่าใช้คลื่นไหนได้บ้างนะครับ โดย Smartphone รุ่น Vivo NEX 3 5G มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 22,999 บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Waterfall Full View Display ขนาด 6.89 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 x 2340 พิกเซล สัดส่วนการแสดงผลอยู่ที่ 99.6%ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 855 Plus มีระบบระบายความร้อนด้วย Vapor Chamber Cooling System ให้แรมมาที่ 8 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.0 ให้มาที่ 256 GB ระบบปฏิบัติการ Android 9 Pie ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว Triple Camera ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 2 เป็น Wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด 120 องศา พร้อมถ่ายภาพมาโครใกล้สุดที่ 2.5 เซนติเมตร กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ telephoto ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รองรับการซูมภาพด้วยเลนส์ 2 เท่า แบบ Optical Zoom และซูมสูงสุด 20 เท่าแบบ Digital Zoom ครับ กล้องหน้าเป็นแบบ Elevating Front Camera มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มีระบบเสียง Hi-Fi พร้อมชิปแยก AK4377A รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ Vivo Super Fast Charge อีกด้วยครับ